ชาว Socialcam นะคะ ก็ปายค่ะเป็น เจ้าของผลิตภัณฑ์ Skin by ปายค่ะ ก็คือ วันนี้ไปเป็นอัดคลิปครั้งแรกเนาะของ Socialcam ก็จะมาให้ดูเนื้อครีมนะคะว่า เป็นยังไงตัวนี้เนื้อครีมของ Skin by ปายก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ อ่าใช่ตัวของเราก็คือ อ่า จะนำเข้าจากญี่ปุ่นเนาะแล้วก็คือ ก็เนื้อครีมก็จะเนียนไปเลย ของปายจะ เอส พี เอฟ หกสิบนะคะ ตรงนี้ พอทาเข้าไปแล้วมันก็จะเนียนเลยอะค่ะ เพราะว่าตัวของแม่ค้าเองเนี่ยก็คือยังเป็นสิว แต่ว่าตัวกันแดดเนี่ยมันจะปิดเลย เห็นไหมคะ ใช่ ก็คือ ตัวนี้จะปิดหมดเลย สำหรับใช้ได้ทุกสภาพผิวด้วยกันนะคะ ผิวดำ ผิวเหลือง ผิวอมชมพูใช้ได้หมด ก็คือตัวหน้าแม่ค้ายังเป็นสิวเลยเห็นไหม ก็คือสามารถเติมระหว่างวันได้ ก็คือนะก็คือตรงนี้ไม่ใช่สิวนะอันนี้เป็นไฝ <laughs> ก็คือเอาเป็นว่าคลิปแรกปายมาเทสตัวเนื้อครีมให้ดูเนาะ ราคาจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่าบางคนอาจจะคิดว่าทำไมถูกจังเลยของนำเข้า ตัวนี้ สิบ กรัมค่ะ ปายทำมาเพื่อให้ลูกค้าเทสเท่านั้นนะคะ แพ็กเกจจริงๆอ่ะปายอยากทำ สามสิบ กรัม เพราะว่า ทุกวันนี้แดดแรงเนาะ สามารถเติมได้ระหว่างวัน ก็คือตรงนี้ของปายไม่เหนียว แล้วก็ ไม่ซึม ไม่ซึมเขาเรียกว่าอะไรอะเหงื่อเหงื่อไม่เลอะโดนเหงื่อก็ ก็ไม่ไม่ลบอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ลองลองสอบถามกันมาเนาะ เพราะว่าปายอยากให้เทสจริงๆ เพราะว่าตัวปายอะเป็นคนที่เป็นสิว ก็คือค่อนข้างที่จะเลือกอ่า บี บี หรือว่ากันแดดยากเนาะ ก็ตัวนี้ปายนำเข้าจากญี่ปุ่นจ้ะ เป็น Skin by ปายสวัสดีค่ะ เดี๋ยวงวดหน้าปายจะเอาตัวเซรั่มมา ให้ลูกค้าได้ดูนะคะว่าตัวของของเซรั่มของเราสามารถซึมเข้าหน้าได้เร็วแค่ไหน บ๊ายบาย สวัสดีจ้า